เขาด่าก็ที่ไปคุยกับเขาจนเขาเอามาเยาะเย้ยนั่นไง ไปคุย โตพี่ไม่มีอะไรกับโตนะพี่ทำตามหน้าที่ โตเตรียมเงินมาประกันตัวหรือเปล่าวันนี้ต้องวางประกันนะถ้าศาลส่งฟ้องไปคุยปรารถนาดี กลัวเขาจะด่า ไปผูกมิตรว่าไม่ได้มีอะไรกันนะเราสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูกันนะมันนู่นนี่มันถึงเอามาฉีกขี้ฉีกแตกเยาะเย้ยให้เจ๊วันมานั่งเจ็บกระดองใจเขาหนักกว่าเก่านี่ไง ก็ทนายเขาแบบนี้ไงก็นี่ไง บอกแล้วทนายเขาขี้กลัวก็บอกอยู่นี่ไง คดีมันถึงเป็นอย่างนี้ไงไม่ประสานงานกับคนเก็บหลักฐานอย่างฉันไม่คุยไม่อะไร แล้วก็กลัวการคุยกับอีหนิงกลัวโดนคดีล้มเจ้าก็นี่ก็ทนายเจ๊วันแบบนี้ไง ก็ถึงบอกไง ช่างจะส่งไอ้ใบที่มันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลยไอ้ใบที่ว่าจะให้ ไอ้ใบหนีคดีของอีคกเนี่ย คิดดูอ่ะเป็นระดับทนายยังไม่กล้าส่งอ่ะ โยนไปโยนมากับอีย่นจนอีย่นหลอนตามก็คิดเอาสิอ่ะคิดแค่นี้ก็พอนะ มันก็คิดแค่นี้ก็พอนะ ทนายหลอนไม่พอ ทำคดีก็ทำปัญญาอ่อนไม่พอ พาอีย่นตกหลุมตกบ่อขนาดเก่า พาอีย่นมาหลงเด่นเพ้อละเมอแพ้คดีเข้าหนักเก่าเข้าทางพวกมันหนักเก่ามันด่าโคมโคม อ่ะและมีการบอกนะ เออมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเที่ยวหน้าเนี่ย เดี๋ยวถ้าพวกมันละเมิดย่นอีกเดี๋ยวจะร้องกับศาลมาศาลโอ้ยมันจะมีเที่ยวหน้าเที่ยวหลังอะไรอีก ครั้งเดียวก็น่าจะจัดการมันได้หรือเปล่าเอ้ยก็ฉันฟังแล้วฉันถึงได้แต่แบบโอ้กอดทนายอะไรวะเนี่ย มันทนายหรือมันอะไรหรือมันอะไรวะเนี่ย สรุปแล้วก็ หลอนพอๆกับน้ากับหลานหลอนพอกันแต่ไม่รู้เป็นทนายได้ไงก็บอกอยู่ก็บอกอยู่ ก็ก็ก็จ่ายเพราะว่าแล้วจ่ายแล้วก็เชื่อใจหลานคิดว่าหลานเอาอยู่ คิดว่าหลานเนี่ยกึ๋นสุดยอด ตอนเนี้ยแม้แต่เจ๊วันก็พูดไม่ถูกเพราะมันเป็นหลานแก เพราะแกเองก็ไม่ได้เก่งกฎหมาย ชั่วโมงเนี้ยพูดเรื่องคดีอะไรก็พูดไม่ออกเพราะว่า เนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เห็นน่ะคดีที่ฝากความหวังไว้อะมันก็เป็นอย่างที่เห็นน่ะ ใครก็ไปตั้งความหวังอะไรไม่ได้อย่างที่เห็นเลย เจ๊วันแกก็พูดไม่ออกเจ๊วิกกี้ก็พูดไม่ออกก็ดูเอาสิ แล้วช้า คดีเอาไปดองเป็นปีๆ สรุปแล้วพอขึ้นศาลก็ปัดตกโอ้ยตายแล้ว แล้วยิ่งมาฟังอีต่างพูดว่าเรื่องเรื่องหลักฐานไม่เอาไปทั้งหมด เพราะว่ากลัวโจทก์จะเดือดร้อน กลัวโจทก์จะจำเรื่องไม่ได้ก็เลยเลือกไปแค่บางส่วนกูยิ่งเอามือกุมหน้าผากขนาดเก่าเลย แล้วกูก็งงว่ามันฟ้องทำไมทั้งนั้นอ่ะ ฟ้องฟ้องให้พวกมันหัวเราะเยาะน่ะคอยดูนะคดีย่นน่ะต่อให้จะชนะพวกมันก็เยาะเย้ย เพราะว่าค่าเสียหายหลักสิบหลักหมื่นมันไม่สนหรอกจ้า แล้วจนก็จนเจวิกกี้หลอนนะ รอเป็นปีเป็นชาตินึกว่าจะมีอะไรลุ้น เห็นคดีย่นเจวิกกี้แกก็รู้ชะตากรรมคดีตัวเองแล้วจ้าก็บอกอยู่ไง แกเสียเปรียบตั้งแต่งวดแรกแล้วมาเจองวดสองงวดสามแกจะแกจะไหวเหรอเจวิกกี้นะ แกนี่อ่วมโดนบูลลี่อ่วม ทำก็ต้องทำให้สุดแล้วพอเจอแบบนี้เอาเป็นกูกูก็สติแตกแล้วทนาย โอ้โหแล้วทำแบบเป็นปีๆเลยดองคดีอยู่อย่างนั้น อ่ะแล้วเจ๊วันแกก็ปลอบใจอุ้ยหลานของเจ๊เนี่ยเขาอะเป็นคนละเอียดแกก็จะพูดแก้ตัว หลานเจ๊อะเป็นคนละเอียดแกไม่เอาไม่อะไรเลยถ้าไม่ผ่านไม่อะไร กระทั่งมาคุยกับคนเก็บคลิปอย่างนี้หนิงเขาก็ไม่กล้าคุยอะคิดดูแล้วดูคดีเก่าเจ๊วิกกี้นะ ที่มันผ่านฉลุยเพราะอีทนายกอไก่ไม่เคยต้องคุยกับเจ๊วิกกี้เลย แค่แค่คุยกับอีหนิงเนี่ย เจ๊วิกกี้มีหน้าที่ไปเบิกความอย่างเดียวแทนแทนไปยืนอยู่บนบัลลังก์โดยที่เจ๊วิกกี้ไม่เคยต้องทำอะไรเองเลย ฉันเป็นคนคุยให้ประสานงานให้เก็บนั่นเก็บนี่ ไปจนถึงชั้นศาลน่ะ ที่เหลือเจ๊วิกกี้แค่ไปเบิกความเจ๊วิกกี้แกก็ถึงไม่ค่อยไม่ค่อยฉะฉานบนบนศาลเพราะว่าแกไม่ได้เคยฟังคลิปแกไม่เคยทำอะไรเลย เพราะอีหนิงกับไอ้จุ๋มทำให้เออแต่ทนายคนเนี้ยกระทั่งว่าจะจะเอาอะไรอ่ะ ต้องฝากผ่านไอ้จุ๋มผ่านเจ๊วันและไม่กล้าคุยกับอีหนิง แล้วพอไม่กล้าคุยกับเราเอาเราไม่รู้แล้วว่ามึงฟ้องอะไรกันใช่ไหมล่ะไม่งั้นเราก็จะบอกได้ว่าคลิปไหนเป็นคลิปไหนใช่ไหมล่ะ เราไม่รู้แล้วอืม ตั้งแต่รุ่นเจวิกกี้แหละกลายเป็นฟ้องเสร็จโดนมันสมน้ำหน้าขนาดเก่าโดนมันด่า โดนมันด่าสวนขนาดเก่าเพราะตัวเองพากันปึกมึนอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะ ปึกมึนไม่ว่านะ ปึกมึนไม่ว่าเลยไม่ซีเรียสเลย แต่ปึกมึน แล้วบอกก็ไม่ฟังอย่างที่เห็น หลักฐานเก็บให้ แจ้งให้ก็ไม่ใส่ใจสุดท้ายก็เอาหลักฐานขี้หีปาขึ้นไปปั๊บมันรอดคดีเห็นยังไง แล้วเราเราพูดปากเปียกปากแฉะเขา no สน no care นะไอสิ่งที่เราพูดเนี่ย เขา no สน no care นะเห็นยังไงเห็นหรือยังไหนบี แล้วมันจะมีความหมายอะไรอย่างฟ้องไปเนี่ยเอาตัวอย่างอะฟ้องก็ มัดหมอยนี่ก็เหี้ยพอละ มัดหมอยรวมกันคดีก็เลยหน่อแตกคดีเลยไม่ work เพราะว่ามันอ่อน หลักฐานมันอ่อนไปมัดจุกรวมกันหลักฐานมันอ่อน แถมไปเขียนค่าเสียหายสามแสนสำหรับสี่ตัวห้าตัวโอ้ยเป็นเธอเธอจะกลัวไหมบี เป็นเธอเธอจะแคร์ไหม ฟ้องมาอีกสิบหมายอ่ะแคร์ไหมแบบเนี้ยไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยแพ้ขึ้นมาก็เสียแค่หลักหมื่น แต่ไอคนฟ้องเนี่ยเสียเงินค่าฟ้องไปไม่รู้เท่าไหร่อ้าวเธอคิดดูดิ คอยดูนะคดีย่นน่ะถ้าทำถ้าทำไม่ work ทำโง่ๆเนี่ยย่นเนี่ยขาดทุนยับย่อยถ้าเกิดย่นเป็นคนจ่ายเนี่ยดีว่าย่นไม่ใช่เป็นคนจ่าย แต่สุดท้ายพวกมันก็หัวเราะเยาะยับเยินเหมือนเดิมเพราะมันแทบไม่ต้องเสียอะไรไง พวกมันไม่ได้เสียคือเหมือนศูนย์น่ะ เหมือนฟ้องเลขศูนย์น่ะเออ ฟ้องสามแสนน่ะมันสี่ห้าคนน่ะเวลาศาลก็สั่งจ่ายเป็นเป็นที่อ่ะสองแสนถึงหรือเปล่า สองแสนถึงหรือเปล่าเหอะอืม เขาเขาเรียกไปน่ะเขาเรียกเผื่อด้วยเพราะบางทีศาลเขาก็พิจารณาอาจจะลดหย่อนให้กัน จากสามแสนพูดไปพูดมาเขาอาจให้จ่ายแค่คนละห้าหมื่นอย่างเงี้ยอ่ะตีไปสองแสนแล้วถามว่ามึงได้อะไรอีย่น อย่างเงี้ยคดีมึงอะต่อให้ชนะก็ไม่มีเอฟเฟกต์ การเรียกค่าเสียหายเนี่ยเขาเรียกเพื่อให้คนมันเดือดร้อนจ้า ค่าเสียหายเยอะมันก็รูปคดีมันก็มีผลเยอะแต่ถ้ามึงไม่เรียกคุยเลยเลยเหมือนอีเจวิกกี้นะก็อย่างที่เห็นเลยจ้า เออฉันถึงไม่เคยหวังอย่าไปหวัง ขึ้นศาลฉันไม่เคยถามหรอกขนาดโดนมันแลบลิ้นปิ้นตาตามตีนบันไดศาลทนายยังไม่มีปัญญาจัดการพวกมันเลย ตัวทนายเองโดนมันถ่ายรูปโดนมันด่ายันยันโคตรยันเง่าทนายยังไม่มีปัญญาฟาดอะไรมันเลย แถมไปขึ้นศาลก็ศาลปัดตกอย่างที่เห็นไม่มีปัญญาฟาดมันอ่ะอย่างที่เห็นเลย ไม่ต้องแปลกใจที่มัน ที่คนพวกนี้มันจะไม่เกรงกลัวเพราะว่ามึงทำคดีแบบนี้มันไม่เข็ดหลาบหรอกโอ้ยเป็นกูกูก็ไม่เข็ดหรอก บอกบอกเบาๆอย่างเงี้ยมึงมาเหอะอีกร้อยหมายกูก็ไม่กลัวหรอกเป็นกูกูก็ไม่กลัว เงินก็ไม่ต้องเสีย ถึงเสียก็เสียนิดเดียว ฉันถึงไม่เคยถามคดีมันหรอกแต่ที่ฉันให้เช็คเนี่ยว่ามึงดูดีๆนะว่าตกลงมึงเรียกค่าเสียหายน่ะ มึงถูกต้องหรือเปล่าให้เช็คคลิปเช็คอะไรเพราะว่าอยากรู้ว่าอันไหนมึงเอาขึ้นเพราะอันไหนที่มึงไปขึ้นศาลแล้วกูก็เก็บให้มึงไม่ได้ คือใช้ไม่ได้หลักฐานไหนที่ที่เอาไปฟ้องแล้วเอาไปฟ้องอีกไม่ได้ แต่ถ้าหลักฐานไหนอ่ะที่ยังไม่ได้เอาไปฟ้องโอเค อันนั้นน่ะใช้ได้แล้วเวลาเราถามมันอ่านแต่ไม่ตอบอย่างที่เห็นนี่แหละเดี๋ยวคอยดูโผล่มาอีกทีเดี๋ยวมันมาขอนั่นขอนี่กับฉันต่อนี่มันเป็นอย่างนี้แหละเธอดูเอาเลย เออ ดูเอาเองเลย ไม่ต้องแปลกใจนะที่คดีอีเหี้ยพวกนี้ไม่ work อ่ะไม่ต้องแปลกใจดูเอาเลยจ้า แล้วถามว่า ทำคดีกันแบบเนี้ย ถ้าเจ๊วิกกี้เดินหน้าน่ะจะไม่โดนมันด่าหนักกว่าเก่าเหรอก็แน่นอนอยู่แล้วจ้า คดีแบบเนี้ยเดินหน้าก็โดนมันซ้ำเขาหนักกว่าเก่าจ้า ตีงูตีหลังไม่หักอย่างเงี้ยโอ้ยเธอ แล้วประเด็นคือไอ้กูรูอย่างเราเนี่ยบอกเขาก็ไม่ฟังเราอย่างที่เห็นนี่นะจ้า จะติดต่อสอบถามจะแนะนำอะไรก็ไม่ได้อย่างนี้เลยจ้า เออเป็นอย่างนี้แหละคดีถึงล้มเหลว อืม ก็เขากลัวกันน่ะแต่ฉันก็ไปขู่เอาไปด่าเอาเลยพวกพวกฉันรำคาญ กูไม่อยากยุ่งแล้วกูก็บอกมันให้ร่วมมืออะไรก็ไม่ร่วมเนี่ยกูแปะให้ดูน่ะแล้วอีหนิงก็ไปพิมพ์ข้อความเสียงส่งให้มันมันก็เลยโทรมามันก็เลยบอกเอองั้นก็ส่งไปรษณีย์บอกเนี่ยตกลงมึงจะอยากเอามันลงไหมอีคกเนี่ย เนี่ยมัวแต่เอาความชั่วมันไปซุกไว้ใต้พรมไม่ร่วมไม้ร่วมมือกันจะไปเอามันลงได้ไง ให้ไอบีมันไปคุยปากเปล่ากับทนายที่แคนาดาเขาจะเชื่อเหรอว่าอีเปรตตัวเนี้ยมันมีคดีหนีอยู่เนี่ย มันก็ต้องมีเอกสารไปยืนยันนั่นนู่นนี่ เออ ไม่เอกสารพวกเนี้ยมันจะผิดที่คนคัดไงบี มันจะมาเอาเรื่องเหมือนที่มันเอาเรื่องแกที่หนองคายตอนเนี้ยไอ้เรื่องใบบันทึกประจำวันที่พวกมันเอาไปเผยแพร่น่ะนะ แกก็โดนคดีนี้อยู่ไง ทนายเขาก็โดนคดีทะเบียนราษฎร์นั่นไงเขาโดนกันหลายอย่างเขาก็เลยพากัน และทนายเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเหมือนทนายคนอื่นหรอกทนายรูปหล่อทนายวุฒิเนี่ย นั่นแหละแล้วตกลงอีปิ้นไปถึงไหนแล้วอีปิ้นเนี่ยไปถึงไหน จะจะไปวันไหนเอกสารครบหมดแล้วแล้วของเธอเช็คด้วยทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยแนบให้ทั้งสองสองภาษาไปให้ทนายเขาเนี่ย นี่แหละไทม์ไลน์แล้วเธอก็ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องว่าสามารถเอาผิดมาตราไหนข้อไหน work ไม่ work ส่งฟ้องได้ไหมลักษณะอย่างนี้ blah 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 นั่นแหละเขียนเรียบเรียงให้หมดละ ฉันไปขู่มันฟั่วฟั่วฟั่วเลยอียนเนี่ยฉันรำคาญไง บอก ให้ช่วยอะไรก็ไม่ช่วยแล้วก็ไม่ร่วมมือกันแล้วจะเอามันลงได้ไง อย่างนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกที่ฝั่งเนี้ยสู้สู้พวกมันไม่ได้สักทีอ่ะ ใบสำคัญอะไรก็กลัวก็หลอนอย่างนี้แหละแม้แต่ทนายย่นยังหลอนน่ะ พากันหลอน เอาความเหี้ยมันน่ะซุกซ่อนเอาไว้ไม่เอาไปให้ชาวโลกเขาเห็น หลักฐานก็ไม่มี เออมันก็เลยโทรมาคุยกับฉันเป็นชั่วโมงนั่นแหละแล้วมันกลัวจะหลุดจะหลุดอยู่นั่นเนี่ย เขาจะเอาไปใช้บนศาลแคนาดาเขาจะไปเอาเกี่ยวอะไรกับคดีในไทย มันจะไปผิดกฎหมายตรงไหนเขาเอาไปยืนยันบนศาลก็ถ้าฝั่งที่ชนะคดีหรือเป็นคดีอยู่แม้แค่ใบมันหนีหมายศาลยังไม่มีใครกล้าที่จะเอาไปยืนยันให้กับทางแคนาดาเขาก็ปล่อยให้มันลอยนวลไปอย่างนั้นแหละ นี่แหละคือหลักฐานสำคัญที่จะไปยันบนศาลแคนาดาได้ว่าผู้หญิงคนนี้มันหนีศาลจากไทยมาแล้วแล้วพวกยูก็ไม่กล้าแม้แต่จะเอาใบเนี้ยไปให้ไอบีมันเอาไปดำเนินการ และอย่างนี้จะไปเอามันลงได้ยังไงอีคกนั่นน่ะ สักแต่จะให้มันมีคดีแล้วแอบแอบปิดบังความชั่วมันไว้ใต้พรมอย่างเงี้ย แล้วจะไปไปเอาเอกสารทางแคนาดาไปยันอะไรกับเขาได้เขาได้แล้วมันจะไปทำอะไรได้ล่ะถ้างั้นน่ะนะ ก็ฝั่งนี้มัวแต่ขี้ขลาดมัวแต่กลัวใบนั้นใบนี้มันจะไปผิดกฎหมายตรงไหนเขาเอาไปให้ศาลแคนาดาคุณ